ตามพี่ไปรอยัลเรสซิเดนต์สองคน
พ่อบ้านมันใหญ่เหรอ
กำลังขับรถไปตามมาเลยตามมาเลย
ยศของพ่อบ้านอ่ะมันใหญ่เหรอแชท แล้วถ้ากูบอกว่ากูเป็นลูกกระจอกเขาจะเชื่อกูปะ กูเป็นแค่เด็กขับรถอะ เออตามฐานะของพ่อบ้านมันก็เป็นเด็กขับรถเด็กส่งน้ำส่งข้าวจริงๆนะเว้ยกูก็ไม่ควรมีบทบาทที่จะต้องไปคุยกับใครใหญ่โตอะไรขนาดนั้นได้สัส <laughs> เอาจริงๆอะเหี้ยก็ตามพ่อบ้านแต่ก็เป็นลูกกระจอกกันเด็กเสิร์ฟเด็กส่งอาหารอะไอ้เหี้ยเอาเลยครับใส่จานมา เด็กขับรถอะไอ้เหี้ยแต่มีคนอยากเจอกูอะ ไอ้เหี้ย
พี่อุตส่าห์มา
ไอ้สัตว์หลุดจัดเลยอ่ะ
เอาตระกูล21กับไอรอนกีมาด้วยนะครับ
โอ้โห
เรียกตระกูล21ไอดอนมานี่ เอา คุณนโม
อยู่ข้างบนครับเดี๋ยวหน้าลงมา
แล้วกูแทงเขาไม่ได้ด้วยนะเขาบอกว่าพ่อบ้านห้ามตีกูก็ยืนนิ่งเป็นเด็กเลยเหี้ยทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยสัตว์
บอก 21กับไอดอนมาที่รอยัลเรสซิเดนต์
เว้ย
ไม่ต้องเอาแค่21กับไอดอน
ขึ้นไปคนนึงใช่ไหมหรือว่าไม่ต้อง ให้ขึ้นหรือให้ลงบาง
ถือหนังสือมันเขียนว่าไงวะ
TS เนี่ยมันช้าอย่างวะ
มันไม่เติม
เนี่ยมันขับเอาผ่านมาเติมเนี่ย
มีแค่นั้นแหละน้อง
สองตัวเนี่ย
สองตัวเองกลัวอะไร ถ้าตำรวจมาพวกเราเยอะกว่า
ใช่ใช่
ครับว่าไงครับ
กินก็ผงกิน
มาเลยมาเลยบอกให้21ไอดอนมา เอาไงครับเลขา
แบงค์ถามดิมันอยู่ไหนแล้วตำรวจนี่
เขาบอกได้กูบอกเขามาเติมเรื่อยนะถ้าจะมารีบมา
ขอไวขอไวขอไวบอกตำรวจขอไว
ขอไวมาก
ถ้าช้าช้ากว่านี้ไม่มีโอกาสแล้วบอกตำรวจเลย
แต่ผมมาทำไมครับเนี่ย
ผมมาแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะ พวกเขามาดู
เข้าไปอ่ะบอกตำรวจเข้าไปอ่ะแล้วกาดเลยเดี๋ยวพวกกูวิ่งเข้าไปให้
อะไรวะเนี่ย อะไรของเขาวะเนี่ย เขาเป็นอะไรอ่ะ เขาเป็นอะไรของเขากูก็ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยนะ เขาทำอะไรอ่ะ ทำอะไรกับกูเนี่ย อาใส่ถังกูต้องมองไม่เห็นใช่ไหม เอามาเพื่อ
ให้ปลุกเลยไหมครับ หรือว่าวางไว้
ถอดบัตรประกันออกแล้วก็อุ้มเลยครับ เรียกตระกูลมาอุ้มเลย
อ๋อพูดไม่ได้
มันจะไม่มีบัตรประกันในตัวครับ
เรียกคนมาอุ้มเลยครับ
งั้นเดี๋ยวรอคนในตระกูลเข้ามาก่อนนะครับค่อยห่อ
เชี่ยผู้ชายสัส
เพื่อเขาเปิดเคส
เว้ยเหี้ยผู้ชาย เหี้ยกว่ากูจะขอตังค์เขามาได้ทีละ5,000สัตว์ เหี้ยจะร้อง เพิ่งขึ้นบอร์ดด้วยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเพิ่งขึ้นบอร์ดมาด้วยสัตว์ ไอ้เหี้ยบอกกูยังไม่ถึง1 ชั่วโมงเลยสัตว์ ไปซะแล้วไอ้เหี้ย คุย ไอ้เหี้ย บอกกูเพิ่งมาไอ้สัตว์เอ้ย
มันมามันมามันมามามันเข้ามาเนี่ย รถส้มรถส้มไปผ่าส้ม ได้แล้วได้ตัวนั้น
กูทำไม่พวกผมมาผิดอยู่แล้วก็กูอยู่กับ JK ไงไอ้เหี้ยมันก็ต้องผิดอยู่แล้วดิสัตว์ กูคิดว่าจะจับกูมาคุยเจรจาไอสัตว์เจรจาได้เอากูมาปิดปากไอ้เหี้ยแล้วก็อุ้มกู ไอ้เหี้ย คุยเอ้ย
เอา อยากเอายังไงครับบอส
เอากูไปเป็นต้นไม้ก็ได้นะไอ้เหี้ย
ใส่ถังเลยครับ
กูไม่ว่าหรอกไอ้สัตว์ เนี่ยให้กูไปยืนเป็นต้นไม้ข้างหน้าสวนก็ได้ไอ้เหี้ย เอาลุงมาล่อให้ JK มาโอ้ยสัตว์ ไร้สาระ ต่อให้กูอยู่บนหน้าผาไอ้เหี้ยมันก็ไม่มาหรอกแก๊งกูอะ
มีใครปวดฉี่ไหมครับ
กูพูดไม่ได้มึงถามมึงจับเจียวอะมึงถอดกระเจียวกูมาดูก็ได้แล้วก็ดูดิว่ามันแข็งไหมถ้าแข็งอะ
ตรงนี้มีใครปวดฉี่ไหมเอ่ย
กูปวด อ๋อมึงถามข้างๆใช่ไหมไม่ได้ถามพวกกูที่นอนอยู่ใช่ไหม
ผมมีที่ลองฉี่อันใหม่อ่ะ คุณบัญชา
ขอเยี่ยวใส่พวกกูด้วย
ผมฝากฉี่ใส่หน่อยสิ
ไอ้สัตว์เอ้ยปิดปากกูนะไม่ได้ปิดปากเดี๋ยวกูกัดควยขาดเลยไอ้สัตว์
ไปด้านล่างอ่ะ ตรงนี้มันสกปรก
ใครครับสองคนเลย
ไม่เป็นไรกูโดนทั้งอัดตูดมาแล้วไอ้เหี้ยกูแค่โดนแค่ฉี่อะ
ฉี่เข้าไปที่สูตรพวกมันอ่ะ
หวยธรรมดา ตูดกูก็ยังจะโดนไปแล้วเลยต้องซีเรียส
ไม่หรอกต้อง
นี่เลย
นอกนี่แหละ
เห็นโถไหม
เต็มที่เลย
ห้อง
เฮ้ย
เอ้ยเอาดึงกลับมาดึงกลับมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปห้อง
เอาเดี๋ยวโยน
แถวนี้แหละ ตรงนี้แหละ
ชักโถ
ถือไว้คนหนึ่งแล้วก็ฉี่ใส่เลย
เฮ้ยเป็นไรอะ
โอ้โห
ถือไว้ตรงชักโครกอ่ะไป
อืม
ตูดกูก็ยังเกือบโดนอัดมาแล้วไอ้เหี้ยแค่ฉี่ใส่เดี๋ยวจะเป็นเหี้ยอะไร
เอาใครปวดเยี่ยวก็มาเด้อ
ผมฝากด้วยคุณบัญชา
ไปวะเนี่ย
ได้ครับบอส เอ็งเยี่ยวไม่เป็นเองก็ขี้ใส่เลย
ไม่รู้เลขอะไรเร็ว ใครรู้ใครรู้ใครรู้หาหน่อยไม่เคยทำเร็ว4 439 439 439
โอเคโอเค เราไม่ถอดกางเกงหน่อยวะ
เมื่อไหรจะถอดไอ้เก๊กอะกูยังไม่เห็นถามเลยกูอยากดูหำพวกมึงอยู่เนี่ยว่าใหญ่หรือว่าเนี่ย ไหนดูดิจะฉี่ใส่พวกกูอะ ไหน อะ
P E E อ่ะพี่มาเอา P E E
อะไรอะยังไม่เห็นหำเลยอะเว้ย ไอ้เหี้ยหนอนชาเขียวไอ้สัตว์ เว้ยเล็กนิดเดียว
เอาวะ อืม
ดำด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้ฉี่หรือขี้เนี่ยนานจัง
แล้วเสร็จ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 แล้ว
โอ้ยเต็มถังเลยไหมเนี่ย
กินน้ำเยอะไปหน่อยขอโทษที
ข้างบนมายืนนั่นหน่อยข้างบนมายืนนั่นหน่อย
เหี้ย 49ใหญ่ไปไอ้สัตว์อันนี้29พอ
ข้างบนมายืนทางเข้าหน่อย
เอารถตัวเหม็นเยี่ยวนะนี่ตัวเหม็นเยี่ยวนะนี่
ไป
บอสไม่เหม็นเหรอ เอ้ยตัวเหม็นเยี่ยวนะนี่
ไอ้เหี้ยหลุดจัดอะเอากูมายืนทำเหี้ยอะไรข้างบนมาแล้วก็ยิงกูไปผมว่าผมหลุดจริงนะเว้ยไอ้เหี้ย มันสบายครับเจ็บคอมันสบายมันสบาย หรือว่ามันมาหูกูที่กูอ่านหนังสือมันเมื่อกี้เนี่ย ก็เมื่อกี้กูเห็นเขายืนอ่านอยู่ตรงเนี้ยกูก็อยากทำบ้างอ่ะ ก็กูเห็นเขาอ่านอยู่เมื่อกี้เนี่ย กูก็อยากทำบ้างอ่ะ
ต้องมาทำต้องมาทำ
ไอ้เหี้ยอายุปูนดีแล้วไอ้เหี้ยกูก็อยากอ่านการ์ตูนอ่ะแต่กี้เนี่ยก็ลักอ่านการ์ตูนสนุกเลย
บ้าง
เฮ้ยไอ้เหี้ยข้างหน้าไอ้21อยู่มาช่วยตลอดหน่อย
ไม่ชูไม่ชูไม่ชูไม่ โอ้มันเอาศพตลอ
ข้างหน้าแล้วเอามาไว้ข้างใน TS นะตอนนี้ตำรวจยึด TS ข้างในได้อะ
ศพตลอหน่อย
ต้องเงียบเด็กก็โดนใส่ถังอยู่มันห้ามพูดไม่ใช่เหรอ โอ้ยหิวข้าว
ไอ้ปืนเสื้อขาว
ข้างหน้าเห็นปะไกลๆไปเล่นกับตำรวจเพื่อนหน่อยตรงข้างหน้าข้างหน้าไกลๆเพื่อนสองเพื่อนสอง
ตำรวจตายสองข้างหน้าไอ้เหี้ยไม่มีใครไปชุบตำรวจไหน
ไปเอาตลอหน่อย
ได้นะพี่
เฮียอยากมีอาวุธว่ะ
อ่านหนังสือพ่อมึงไงโดนล็อกมืออยู่อ่านไงเนี่ย
กูพี่เจ
มันแดกเลยว่ะมันไม่ยิง
ต่อยให้มึงแทงดิ
เคลียร์นะรีบเคลียร์นะเอาศพ TS ไปทิ้งด้วยนะเราต้องช่วยเขาเอาไปทิ้งนะ
มันบุกเหรอครับ
ตลอตลอ
งั้นก็
ที่ขาวคือแก๊งใครอ่ะ
จากแก๊งไหนช่วยอ่ะมึงจำไว้ด้วยนะจำแม่งทุกแก๊งอ่ะ
วิ่งไปกูก็ตายเลยกูยืนเท่ๆดีกว่า
ชนะไหมครับ
เดินครับอย่าเดิน
ไหนไม่ไดีละ
ถามพี่สีขาวคือใคร
เฮียเซ็กชั่นเกิน
กูจะเดินออกห่างตัวมึงไอ้สัตว์กูไม่ได้จะหนีเลย กูเดินออกห่างตัวมึงนิดเดียวเอง
เหี้ยมันยิงฟรีอ่ะ
ไหวไหมครับ
ตามมัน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 
ให้เขาอุ้มเลยครับ
เอาหน่อยไปกักศพไหมกักศพ
มันต้องให้ทีเอสปลดว่ะของพี่อ่ะ
ใช่ครับให้อุ้มเลย
ไหนพี่อยู่ไหนผมไอ้ตามเทียนให้เอง
โอ้ผมได้ยินปะ เอ้ยได้ยินปะ
โดนเหรอครับ
เออ ต้านครับ
เอามานี่น้อง
ผมหน่อย
เฮ้ยมันเหลืออีกตัวหนึ่งเห็นป่ะไกลๆอ่ะ
หลัง
จะมี
มาวันนี้ตำรวจตำรวจ
กองศพเลยล่ะ
ตอนนี้
เอามากองดิเอามากองดิ
ยิงยิงมันจะขึ้นรถ
หน้าทีเอส
ฟังหนามบอลนี้
กองดิมากองดิ
รอ
นี่สามารถ
ตระกูลเราล่ะ
ตระกูลตอนนี้กำลัง โดนอยู่นะครับหน้าทีเอส
ทำอะไรของเขาเนี่ย
เฮ้ยใครไปต่อยอ่ะ
ไม่เป็นไรถ้างั้นเราอุ้มเลยได้นะ แล้วก็บุกกัน
อย่า
เท่ครับเท่มากเลย
ตอนนี้
อุ้ยเท่
ข้างในปะ
เท่ที่สุดเลยพี่โคตรเท่
อันนั้นทีเอ็นมัน
โคตรเท่เลยอะพี่
เทียนมันไม่ยอมปลดเลย
อย่างเท่อะ
ไปปลดไปปลด
เทียนต้องคุยให้
ไม่เอาไปอุ้มดิอุ้มไปดิ
เป็นศพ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 
เป็นศพเอาดิเอาดิเอาดิ
ไอ้เฮ้ยโอ้ยเตะวะ
เขาเท่อะพี่เขาเท่
ไม่โหดเกินบาง
เขาเท่เท่มาก
กูจะเตะ
รถอยู่ไหนอะรถ
บางก็โหดโพดบางจะเตะอย่างเดียวเลย ต้องไปทีต้องไปช่วยที อุ้มดิไม่เอาอุ้มไปด้วยอุ้มไปด้วยเฉยแต่ไม่ได้อุ้ม
เขาเป็นใครมาจากไหน
แล้วเขาสั่งไปไหนเนี่ยเขาสั่งไปไหนเนี่ย
ทีเฮด
TS TS
ทีเฮด เฮดอย่างนอก
ใช่
โอ้โหพังเลย ผมบอกแล้วบางอย่ากินหมูเยอะผมเป็นไงหูดับ
ใช้คนโง่ขับรถแล้วเนี่ย
อ้าวกูว่าแล้วเหี้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้าเอ้าไม่ได้แล้วเพื่อนเราซื้อเป็นเงินสด